เรื่องเล่าพี่พรกราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วพี่พรจะขอเล่าถึงหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับตัวตนดูตนและหาแนวทางหลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดทั้งนี้จะต้องมีศีลสมาธิและปัญญากำกับตามหลักคำสอนแต่แนวทางปฏิบัติจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่จริตของแต่ละรูปและแต่ละคนวันนี้พี่พรจะเล่าถึงวิธีปฏิบัติและความโชคดีของพระเกจิอาจารย์สองท่านที่มีศีลเสมอกันก็จะอยู่กันได้และเกื้อหนุนกันเรื่องเล่าหลวงพ่อโอภาสีมหาปริญญาเอกเผาไฟชื่อเดิมหลวงพ่อโอภาสีที่เรารู้จักในปัจจุบันชื่อเดิมชื่อว่าพระมหาชวนภูมิลำเนาเป็นคนภาคใต้บิดาเป็นคนจีนมารดาเป็นคนไทยได้ศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาบวชเป็นเณรตั้งแต่ยังเล็กๆและได้เข้ามาจำพรรษาที่กรุงเทพอยู่กุฏิคณะรังสีวัดบวรนิเวศมันศึกษาพระธรรมทางด้านปริยัติจนถึงจบปริญญา7ประโยคพร้อมฝึกนั่งสมาธิคิดเรื่องการเผาไฟกิเลสซึ่งเป็นการค้นคว้าหลักสูตรในหลักปริญญาเอกปัจจุบันการค้นคว้าการหลักสูตรตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่แพร่หลายมีอยู่วันหนึ่งในวัดบวรพระในวัดได้ตะโกนโวยวายเสียงดังว่าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไฟไหม้ไฟไหม้พระมหาชวนกุฏิรังสีจุดไฟเผาพัดละโว้ยอีกเสียงหนึ่งพูดว่าหลวงพี่นี่วัดหลวงนะครับไม่ใช่วัดบ้านนอกจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนอีกพระอีกรูปหนึ่งรีบเดินจ้ำเอ้าจ้ำเอ้าเดินขึ้นบันไดไปฟ้องสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาดวัดบวรนิเวศณขณะนั้นเพื่อทรงทราบและทรงว่ากล่าวตักเตือนพระมหาชวนในการกระทำในครั้งนั้น พระมหาชวน เริ่มคิดถึงการหลุดพ้นได้เดินทางออกจากวัดมุ่งหน้าสู่จังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่ได้จบ พบกับหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกาลักษณะของหลวงพ่อกบเป็นพระชาวบ้านไม่มีความรู้เรื่องปริญญาพิลึกแต่งตัวไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วไปสอนเรื่องการเผากิเลสด้วยการเผาไฟ ที่พระมหาชวนฟังแล้วอยากจะเรียนและถวายตัวเป็นศิษย์โดยกิจของสงฆ์จะฉันข้าวมื้อเดียวหลังจากสำเร็จก็ได้กลับมาที่วัดและวันสุดท้ายของการจำพรรษาอยู่ที่วัดบวรก็มาถึงพระมหาชวนถูกพระลิขิตให้ออกจากวัดทางวัดแจ้งให้ย้ายออกมีเหตุการณ์ที่เป็นวันประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนั้นคือพระมหาชวนได้เผาเงินเผาทองทั้งหมดแล้วประกาศว่าต่อนนี้ต่อไปจะไม่มีคนชื่อพระมหาชวนอีกแล้วจะมีคนชื่อโอภาสีผู้มีนามว่าผู้มีเปลวแสงไฟเผาไฟและบูชาพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาในภายภาคหน้าต่อไปวันเริ่มต้นชีวิตในอาสมหลวงพ่อโอภาสีหลวงพ่อโอภาสีได้เดินทางมาขอคำแนะนำและคำปรึกษาจากสหธรรมมิกนามชื่อหลวงพ่อเบาเอิงแห่งวัดยวนสะพานขาวซึ่งเป็นพระจีนรุ่นน้องอายุน้อยกว่า8ปีโดยหลวงพ่อโอภาสีเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2441 ได้แนะนำให้กับหลวงพ่อโอภาสีว่าที่สวนบางมดนั้นเงียบสงบไม่ต้องเดินธุดงค์เน้นอยู่กับตัวเองและเชื่อในหลักคำสอนที่ร่ำเรียนมาหลวงพ่อโอภาสีน่าจะสำเร็จญาณสมบัติได้หลวงพ่อโอภาสีได้ใช้เวลาในการตั้งอาสมเป็นเวลาทั้งหมด 13 ปีถึงมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2498 เรื่องอัศจรรย์วันสุดท้ายก่อนตายของหลวงพ่อโอภาสีหลวงพ่อเบาเอิงยังชักชวนหลวงพ่อโอภาสีเดินทางไปอินเดียด้วยกันแล้วสัญญากันว่าจะไปพบกันที่อินเดียขณะวันที่ตายไปแล้วที่กรุงเทพของหลวงพ่อโอภาสีหลวงพ่อโอภาสียังปรากฏเป็นพระแก่ๆเข้าร่วมงานทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ประเทศอินเดียยังคิดว่าหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่เพราะหลวงพ่อไม่มีอาการป่วยใดๆทั้งสิ้นเลยอาจจะสิ้นลงด้วยการหมดอายุไขไปเองตามหลักความเชื่อฤาษีจะตายไปแบบไม่มีโรคภัยใดๆทั้งสิ้นและเป็นวันสุดท้ายที่เพื่อนรัก สหธรรมมิกกันได้จากกัน เรื่องราวที่สองอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องอายุไข ของหลวงพ่อทั้งสอง มีอายุใกล้เคียงกัน โดยหลวงพ่อเบาเอิงมรณภาพหลังจากที่หลวงพ่อโอภาสี ตายไปแล้วด้วยอายุ57แต่หลวงพ่อเบาเอิงอายุ58ปีเป็นการที่มีอายุไขใกล้เคียงกันสำหรับเรื่องเล่า ของพี่พรในวันนี้ พยายามจะสอดแทรกแง่คิดในเรื่องต่างๆให้ผู้รับฟังผู้ชมได้คิดตามว่าการมีศีลเสมอกันและมีกัลยาณมิตรที่ดีจะอยู่ช่วยกันจนวาระสุดท้ายของชีวิตและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ แล้วพบกันในคลิปหน้า EP ต่อไปต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ หากชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ เรื่องเล่าพี่พร